อากาศเมื่อนี้มันห้อนไหลายเด้มีอย่างไหมแม่กินบริหานเย,นยนาานน็นๆนมีสวนกระเจี๊ยบเนาะห้อนอีรีห้อนอีรีมื่อกี้มื่อกี้สินะต้มน้ำกระเจี๊ยบสู่แม่กินดับกระหายดับห้อนอาการห้อนอีรีมื่อกี้อาการห้อนอีรีเดี๋ยวมื่อกี้สิมาต้นามน้ำกระเจีย๊ยบสู่กลิ่นเย็นๆหวานๆเศีกๆเนาะอันนี้เป็นกระเจี๊ยบแดงเนาะอยู่สวนเ้าเองปริมาณที่เราต้องการมากกระเจี๊ยบสุด ประมาณ1กิโลเขาจะไปต้มตัดแล้วก็ตัดและะ้วก็เก็บแล้วก็เก็บเก็บจนได้ตามจำนวนที่เราต้องกอารหลังจากเก็บหมากกระเจี๊ยบมาได้แล้วเนาะนำมาล้างหน้ามาสะอาดกระเกียมเกลือแล้น้ำตาลข้างหม้อบ่ต้องทาน้ำาฝตเอามากระเจี๊ยบลงเลยเละเกลือหนึ่งบวงกาแฟสีงามสีงามสีงามาะ ยกหม้อ่ต้มให้มันเย็นหลังจากนั้นเราใส่น้ำตาลต,ตามใจมักเนาะหวานตามมากักตอนนี้เขาจะใส่ประมาณสองบวง ย็นซสบหวานลุก